สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับภาษีร้านอาหารค่ะ ขั้นตอนการเตรียมธุรกิจร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับภาษีนะคะ มีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ไม่ว่าจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นผู้ประกอบการหรือไม่นะคะ เราก็จะถูกเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา7%จากผู้ขายค่ะ โดยผู้ขายจะออกใบกำกับภาษีให้เรา ซึ่งเราจะต้องเก็บไว้เพื่อนำไปใช้สำหรับการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในแต่ละเดือนค่ะ และเพื่อเป็นหลักฐานในการรับรู้รายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้ค่ะ ในกรณีที่จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการนะคะ จะต้องทำรายงานภาษีซื้อ รายงานสินค้าและวัตถุดิบค่ะ ภาษีศุลกากรนะคะ หากมีการนำเข้าวัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือนะคะ ในการประกอบธุรกิจเราจะต้องยื่นใบขนส่งสินค้าขาเข้าโดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มจากการลงทะเบียนเป็นผู้ผ่านพิธีการศุลกากรทางอิเล็กทรอนิกส์แบบไร้เอกสารนะคะ โดยลงทะเบียนเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นค่ะ ผ่านพิธีการนำเข้าสินค้า โดยต้องศึกษาเรื่องพิกัดอัตราภาษีศุลกากรเพิ่มเติมตามแต่ละประเภทสินค้าที่เรานำเข้าค่ะ
การจ้างลูกจ้างนะคะ ในกรณีที่มีลูกจ้างต้องเสียภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย เพื่อนำส่งกรมสรรพากรในวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ที่เราจ่ายค่าจ้างเงินเดือนหรือโบนัสค่ะ การจัดหาสถานที่ตั้งสำหรับผู้ให้เช่าต้องเสียภาษีเงินได้ และต้องเสียค่าอากรแสตมป์ค่ะสำหรับผู้ให้เช่าเฉพาะกรณีที่เป็นนิติบุคคลต้องเสียค่าเช่าภาษีหักนับเงินณที่จ่ายค่ะ และเมื่อประกอบธุรกิจและภาษีที่เกี่ยวข้องก็คือ ภาษีบุคคลธรรมดาแบ่งจ่ายเป็น2ครั้ง ครั้งที่1ยื่นแบบภงด90สำหรับเงินได้มกราถึงมิถุนาค่ะ ครั้งที่2ยื่นแบบภงด90ในเดือนมีนาของปีถัดไปสำหรับเงินได้ในเดือนมกราถึงธันวาค่ะ โดยนำภาษีที่จ่ายครั้งแรกมาหักออกจากครั้งที่2ค่ะ
ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ต้องยื่นแบบชำระภาษีต่อกรมสรรพากร ณ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ สาขาในเขตท้องที่นะคะ ที่สถานประกอบการตั้งอยู่หรือทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ปีละ2ครั้งได้แก่ ภาษีเงินได้ครึ่งรอบระยะเวลาบัญชี ยื่นตามแบบภงด51ภายใน2เดือน นับตั้งแต่วันครบรอบ6เดือนของรอบระยะเวลาบัญชีค่ะ ภาษีเงินได้สิ้นรอบระยะเวลาบัญชี ยื่นตามแบบภงด50ภายใน150วัน นับตั้งแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี โดยนำภาษีที่จ่ายในครึ่งรอบระยะเวลาบัญชี มาหักภาษีที่คำนวณได้เมื่อสิ้นรอบเวลาบัญชีค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ 1. มีการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ซื้อและออกใบกำกับภาษีให้แก่ผู้ซื้อเมื่อส่งมอบสินค้าค่ะ 2. จัดทำรายงานสินค้าและวัตถุดิบ รายงานภาษีขายและยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มตามแบบภพ30ในแต่ละเดือนภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ
การพิจารณารูปแบบของภาษีที่เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารแบบนิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคล ยื่นชำระปีละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ยื่นแบบชำระภาษีครึ่งปี ภงด51 ต้องยื่นและชำระภายใน2 เดือนนับจากวันสุดท้ายของ6 เดือนแรกรอบระยะเวลาบัญชี ครั้งที่สอง ยื่นแบบชำระภาษีสิ้นปี ภงด50 ต้องยื่นแบบและชำระภาษีภายใน150 วัน นับจากวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ภาษีหัก ณ ที่จ่าย การจ้างพนักงานรายวัน ภงด3 การหักภาษี ณ ที่จ่ายกับบุคคลธรรมดา การมีบริการส่งอาหารผ่านช่องทางออนไลน์ ภงด53 จ่ายกับบริษัทต่างๆ การยื่นภาษี ยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานสรรพากรทั่วประเทศ หรือยื่นออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.rd.go.th
วิธีลดหย่อนภาษีสำหรับร้านอาหารที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล 1. ลดหย่อนภาษีจากค่าเสื่อมและค่าสึกหรอ ค่าคอมพิวเตอร์รวมถึงค่าอุปกรณ์และโปรแกรมต่างๆ สามารถนำมาคิดค่าเสื่อมในราคา 40% ของต้นทุนในวันที่ได้มา โดยทยอยหักภายใน 3 รอบระยะบัญชี ค่าระบบค่าอุปกรณ์ POS ที่ใช้ในการคิดเงินค่าสินค้าบริการ ค่าเสื่อมของอาคารเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจร้านอาหาร สามารถนำมาคิดค่าเสื่อมในราคา 25% ของต้นทุน โดยต้นทุนที่เหลือสามารถหักได้ในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกินร้อยละ 5 ต่อปี 2. ลดหย่อนภาษีจากค่าจ้างผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถลดหย่อนได้ถึง 2 เท่าค่ะ มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นลูกจ้างบริษัทอยู่ก่อนแล้ว หรือขึ้นทะเบียนจากกรมการจัดหางาน ค่าจ้างต้องไม่เกินเดือนละ 15,000 บาทต่อเดือน มีการจ้างผู้สูงอายุไม่เกิน 10% ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมด ผู้สูงอายุต้องไม่เป็นและไม่เคยเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นของบริษัทที่จ้าง หรือบริษัทในเครือ
3. การลดหย่อนภาษีจากค่าอบรมพนักงาน ทางร้านมีการส่งพนักงานไปเข้าคอร์สฝึกอบรมต่างๆ รายจ่ายที่ใช้ในการอบรมสามารถนำมาหักภาษีได้ถึง 2 เท่า เช่น ค่าฝึกอบรม ค่าลงทะเบียน ค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าเดินทาง โดยจะต้องมีใบเสร็จรับเงินของสถานที่ฝึกอบรม และจัดทำรายงานค่าใช้จ่าย 4. การลดหย่อนภาษีจากการทำประกันความคุ้มครอง ร้านอาหารมีการทำประกันความคุ้มครองให้พนักงานหรือธุรกิจ เช่น ประกันวินาศภัย ประกันอัคคีภัย และประกันภัยพิบัติ สามารถลดหย่อนภาษีตามเกณฑ์ของกรมสรรพากรได้ 5. ลดหย่อนภาษีจากการเข้าร่วมโครงการของรัฐ การเข้าร่วมโครงการของรัฐสามารถลดหย่อนภาษีได้ เช่น โครงการคนละครึ่ง และโครงการช็อปดีมีคืน วิเคราะห์โครงสร้างทางภาษีและรูปแบบธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจร้านอาหารแบบนิติบุคคลมีการจ่ายภาษีสองแบบ คือภาษีเงินได้กับภาษีหัก ณ ที่จ่าย ซึ่งการจ่ายภาษีขึ้นอยู่กับกำไรสุทธิที่เราได้รับในแต่ละปี โดยกำไร 300,000 บาทแรกจะได้รับการยกเว้น กำไร 301,000 บาท ถึง 3 ล้านบาท เสียภาษี 15% และกำไรมากกว่า 3 ล้านบาทขึ้นไป เสียภาษี 20% ภาษีหัก ณ ที่จ่ายจะมาในรูปแบบของการจ้างพนักงานและบริการส่งอาหารผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งจะมีการเสียภาษีตั้งแต่ 1% ถึง 5% แต่ก็ยังมีวิธีการลดหย่อนภาษีที่สมเหตุสมผลด้วย เช่น รายได้มากก็จะเสีย ภาษีมาก หากรายได้น้อยก็อาจจะได้รับการยกเว้นหรือไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเลย ซึ่งมองแล้วจะยังไม่ได้มีผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหารมากนัก และสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย ให้เหมาะสมได้
ผลสรุปของโครงการนะคะ การดำเนินการธุรกิจร้านอาหารนะคะ สามารถดำเนินต่อไปได้และเติบโตได้เรื่อยๆค่ะ เพราะทางกลุ่มเรานะคะ ได้มีการศึกษาด้านกฎหมายและภาษีต่างๆ มาเป็นอย่างดี สามารถนำมาปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง เช่นวิธีการสามารถ นำมา ลดหย่อนภาษีได้ เกี่ยวข้องกับธุรกิจร้านอาหารนะคะ ทั้งนี้นะคะ กิจการร้านอาหารของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการรสชาติอาหาร ความประทับใจของลูกค้า เป็นสิ่งที่ร้านอาหารควรจะพัฒนาและก็ปรับปรุง ไปในทางที่ดีค่ะ เพื่อที่จะดำเนินการร้านอาหารไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>